โอ้มาแต่ไสอีกเนาะบัดนี้ ไอ้กินตีนบ่ไอ้ อ้าว คือสิกวนตีนแต่เช้าเด้อมื้อนี้ กวนตีนอีหยังอีก กะถามว่ากินบ่ตีนนั่น อ้าวเห็นบ่ถือหยังอยู่นี่โอ้ยนี่แหมตีนนี่แหม ตีนงัวแหมกูบ่บอกแต่ที่แรกซะเฮ็ดอันต้มแซ่บสู่กินแหน่ เฮ็ดเป็นอยู่บ่ ได้ปะสาต้มแซ่บตีนงัวซื่อๆสิไปยากหยังไปทำความสะอาดมา เอาแซ่บๆได้เอา ครับสวัสดีครับพี่น้องครับพี่หมู่ลำพันชาดครับมื้อนี้ก็ได้ ตีนงัวมาครับพี่น้อง จอกงัวขาจอกงัวครับแล้วจะมาเฮ็ด ต้มแซ่บครับพี่น้อง ต้มแซ่บตีนวัวครับเดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับทาง YouTube Facebook และก็ TikTok ครับพี่หมู่ลำพันชาดครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งวิธีการทำครับ ครับพี่น้องหลังจากล้างทำความสะอาดแล้วอันนี้เขาต้มมาแล้วแต่ว่ามันบ่ทันเปื่อยปานใดเฮาก็สิมา ผ่าออกครับพี่น้องผ่ากลาง เล็บมันครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมา ต้มอีกรอบนึงให้มันเปื่อยๆก่อนครับพี่น้อง ครับพี่น้องข้างน้ำต้มเลยครับใส่เกลือใส่ตะไคร้ข่าใบบักกูด ลงครับ เอาตีดลงเลยครับ เฮาก็สิต้มไปประมาณชั่วโมงนึงครับเพื่อให้มันเปื่อยหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ปิดฝา ครับพี่น้องระหว่างทาน ตีนงัวเปื่อยเฮากลับมาเตรียมเครื่องเฮ็ดต้มแซ่บไปถาเลยครับ แล้วเครื่อง เฮ็ดต้มแซ่บก็สิมี หนึ่งตะไคร้ครับ ใบมะกรูด ข่า พริกสดครับ กระเทียมครับ หอมแดงหรือหอมใหญ่ก็ได้ครับพี่น้องอันนี้ผมใส่หอมแขก บ่มีหอมใหญ่ที่จริงใส่หอมใหญ่กับหอม บักเขือเทศครับ รากผักชีครับ บักนาวครับ กะหอมรวมครับ มันสิ แซ่บบ่ได้ถ้ามันขาดพริกแห้งครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับ ระหว่างนี้เราก็สิมาตำบักพริกขาครับพี่น้อง จะได้พริกขี้หนูสวนนี่ ที่หอมดีอยู่ ตำพริกกระเทียม พริกกระเทียมรากผักชีครับ โอเคครับพี่น้อง ครับพี่น้องก็ผ่านไปชั่วโมงหนึ่งแล้วครับ เปิดเครื่องโอ้น้ำบกแล้ว ลองจิ้มๆครับ โอ้เด้งดึงๆแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวเอาไป นอกน้ำเย็นแล้วก็ล้างอีกรอบนึงครับพี่น้องเดี๋ยวมาหั่นกันครับ ครับพี่น้องเฮากำลังทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วเด้อครับ ก็สิมาหั่นครับพี่น้องที่นี่ เปื่อยดีครับพี่น้อง เฮาก็สิ เลาะๆเอาครับ เลาะเอาแต่ส่วนที่เป็นเนื้อครับ ก็สับครับ สับพอดีคำครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง ข้างหม้อไหมครับพี่น้อง นี่ผมก็สิใส่ไอ้ ก้อนขนอต้มยำครับลง เพื่อความจัดจ้านแต่ว่าพริกกับเผ็ดอยู่แล้วล่ะ ใส่พริกหลาย มันแซ่บสมชื่อมัน ผักพริกครับพี่น้องที่ตำพริกสดกับพริกแห้งใส่กันครับ ต้มแซ่บ แซ่บปานไหน ข่าลงครับ ตะไคร้ครับ ใบมะกรูดครับ กะ หอมครับพี่น้อง เติมน้ำปลานิดนึงครับ น้ำมะขามเปียกครับพี่น้อง ครับ เอาตีนงัวที่เราหั่นไว้ลงแล้วเราก็คนจักหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวซิมมันก่อนใส่อิหยังไปแหน่บ้าง เอาเลย ส้มจักหน่อย มะเขือเทศลงครับพี่น้อง จะให้มันออกรสหวานกลมกล่อมจักหน่อยครับพี่น้อง เอาน้ำตาลปี๊บครับ ช้อนหนึ่ง น้ำปลาครับ ผงนัวครับ ใส่ซีอิ๊วขาวให้มันหอมจักหน่อยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง หอมรวมลงเลยครับ ยกลงตักเสิร์ฟเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้องครับ ต้มแซ่บตีนวัวครับพี่น้อง เอานะ บ่คักใจ บักนาวลงครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง มาเด้อกินข้าว มาครับพี่น้อง แซ่บๆ นำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง กล้องมันฮ้อนแล้ว แจ้งเตือนแล้ว ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่รับชมครับ ช่องพี่หมูลำพันชาดครับ ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องนะครับ สวัสดีครับ เราจะทั้งกินทั้งเว้า กินตีนนะครับพี่น้อง